เบรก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 ไว้เบรกไว้
เมื่อกี้มีหูปะ
เดี๋ยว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 
อ่ะต้องลงไปแล้วมั้ง
รูปอยู่หลัง
มันก็หลัก
หลัง
เด็กมันก็สนุกมัน
ใช่ ที่มาอุ้มเนี่ยเขาอุ้มห่วงพ่อ
เอาเบียร์สามขวดเอารถก่อนนะขึ้นไปปั๊มครับหักแวะแวะเนี่ย เมา มามามาลีโอสามขวด เอาขึ้นไอ้กำเอาขึ้นไอ้กำ
ต้องต้องต้องข้างเดียว
ถ้าอย่าไปมีปัญญาเอาขึ้นละ
ล้างก็ได้ล้างก็ได้
โอ้
มาได้ได้มัดมัดดึง
บอลเอาไปมันยื่นมา
มัดหัวเนี่ย
เอาไปมันยื่นมา
มัดหัวมัดดึงเองมาได้
บอล
ย้อนก่อนย้อนก่อน ย้อนก่อน
มัดลงมาได้ไม่ใช่ไม่ใช่มัดมัดซุกเอ็มันแบมัดหัวอ่ะ
สั้นไปเหรอ ตะกี้